ถ้าสมมุติว่ามีทีวีชุมชนเข้ามาเนี่ยค่ะอยากให้ มีอะไร อะไรเงี้ย
ก็จังหวัดพะเยาเนาะมันเป็นเมืองเล็กๆแล้วมันเป็นเมืองผ่าน แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้จักจังหวัดพะเยาสักเท่าไหร่แต่ที่จริงจังหวัดพะเยาเนี่ยมันมีจุดสนใจก็คือมีกวานพะเยาซึ่งมันอยู่ในจังหวัดเลยแล้วเราไม่สามารถที่จะดึงจุดนี้ออกมาเป็นจุดเด่นของจังหวัดได้จริงๆเพราะส่วนใหญ่ก็มาก็ชมกวานพะเยาเสร็จก็ผ่านไปเราพยายามดึงดูดจุดนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นประวัติหรือว่าเป็นอะไรสถานที่ท่องเที่ยวอะไรรอบกวานสิ่งที่น่าสนใจรอบๆกวานเนี่ย
ถ้าสมมุติว่ามีทีวีชุมชนเนี่ยเจ้าอยากเห็นหยังแล้วก็อยากให้มีหยังในช่องนี้
ก็อยากให้พัฒนา รอบรอบกว๊านน่ะ อย่างการ ในการท่องเที่ยวที่ว่าให้มันดีขึ้น ถนนหนทางอะไรเนี่ยทำให้มันสะดวก มีที่จอดรถ ให้เพียงพอแล้วก็ คือ ดูแลความสะอาด
ต้องอย่างน้อยมันก็ต้องมีข่าวนะอย่างน้อยข่าวในที่นี้ก็คือข่าวใน จังหวัดพะเยาเสร็จแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับ ถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมีความเป็นมาของพะเยาเมืองภูกามยาวความเป็นมาของพ่อขุนงำเมืองอนุสาวรีย์นี่มาตั้งตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไปพูดถึงแต่ละอำเภอจุดเด่นของแต่ละอำเภอ อันนี้เราไปใส่หัวข้อเอาเองไปใส่รายการเอาเองว่ารายการพวกนี้ควรจะอยู่ในหัวข้อไหนนะทางด้านภูมิศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรม ใส่เข้ามาแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ วัยรุ่นในพะเยาเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มเข้าไปได้ในวัยรุ่นเนี่ย พวกเราเองก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันเราก็คิดว่าเราก็อาจจะไปสมมุติว่าเป็นหัวข้อเกี่ยวกับวัยรุ่นเราอาจจะไปสัมภาษณ์เด็กๆวัยรุ่น แล้วว่าพะเยาเป็นยังไงความวัยรุ่นของในพะเยาได้เป็นยังไง ออกมาอีกก็คือเกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้พูดรวมๆงงๆเลยนะเอาไปหาเอาเองว่า มันควรจะเอาจับประเด็นตรงนี้มาใส่ในหัวข้ออะไร
ช่วยกันก็เอาพยายามเอาดึงข้อมูลที่สิ่งวัฒนธรรมหรือ เกี่ยวกับ การสื่อสารทั้ง เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ฮือมาฮือได้นักหน่อยนะครับ